สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามา ขุดหน่อกล้วยไปปลูกในช่วงหน้าฝน ไม่ให้เกิดเชื้อราแล้วก็โตเร็วนะครับ วิธีการขุดนะครับเราก็ขุดให้เลยหน่อลงไปนะครับ รู้สึกว่ามันสับรากกล้วยแล้วนะครับ สับหน่อ สับรากของหน่อแล้วครับก็คือ นะครับเห็นรากหน่อแล้วนะครับ เราก็มาสับด้านบนครับ สับด้านบนจะเป็นตัวยึดกับต้นแม่ก็คือเป็นหน่อติดกับต้นแม่ นะครับให้สับ เป็นรอยเดียว นะเป็นแผลเดียวนะครับ ให้มันเป็นแผลแค่รอยตรงนี้ครับ นี่ รอยต่อจากต้นแม่นะครับเป็นรอยเดียว นะครับอย่าสับ หน่อมากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าหน่อมันมีแผลมากเนี่ย มันจะเป็นเชื้อราได้ง่ายนะครับแล้วก็มีหนอนไปเข้าไปในรอยที่เราสับนะครับ นะครับ แล้วก็ตัดรากเก่าออกแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่ารากเก่าเนี่ยมันก็จะเปื่อยนะครับ ให้มีแค่รอยแผลรอยเดียวคือรอยตรงต่อต้นแม่นะครับ เนี่ยกล้วยมันจะโตเร็วเพราะว่าไม่มีรอยสับนะครับ แล้วก็ไม่เป็นเชื้อรา นะครับ อันนี้คือผมทำแล้วเห็นผลดีก็คือ พยายามอย่าสับให้กล้วยเป็นแผลมากนะครับให้หน่อเป็นแผลมากเนี่ย พยายาม สับแค่รอยเดียวนะครับ กล้วยพร้อมปลูกก็จะเป็นหน่อที่มีใบแล้วครับเริ่มมีใบแล้วครับเนี่ย แล้วก็ขุดไปปลูกได้เลยนะครับก็ จากนั้นเราตัดรากเก่าออกเลยครับนะครับ เดี๋ยวรากจะโผล่มาใหม่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็คือ เราพยายาม อย่าให้มันมีแผลมากนะครับ อย่าเอาเสียมไปซับไปสับ นะอย่าเอาเสียมไปสับมากถ้ามันเป็นแผลมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขุดแบบ ทนุถนอมเลยคือขุดแบบเผือกเลยครับ <laughs> ขุดแบบเอาแบบ มันนำเผือกเลยครับก็คือขุดแบบถนอม นะครับขุดเบาๆขุด อย่าให้มันสับ หน่อนะครับ ถ้ามีรากใหม่ออกมา 2-3 เซนนี่ก็ไม่ต้องตัดนะครับก็คือรากใหม่เนี่ยก็จะเดินได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ปลูกได้เลยนะครับหน้าฝน หน่อกล้วยไม่มีแผลแล้วก็ ไม่ตายพลายไม่เป็นโรคนะครับ แบบนี้ก็ ดีนะครับก็คือ ปลูกแล้วโตเร็ว นะครับ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ย กล้วย โตเร็วก็จริงนะครับแต่ว่าระวังเรื่องเชื้อรานะครับ ประมาณนี้นะครับก็ เวลาขุดขุดให้กายหน่อเลยหน่อลงไป ครับแล้วเวลาสับออกจากต้นแม่จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือขุดลงไปให้ ถึงหน่อจริงๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้นำมาฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ